กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะ เกม Bleach Resonance นะอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ก็เปิดให้โหลดล่วงหน้าแล้วทั้ง iOS และ Android นะแล้วก็ เดี๋ยวมาแจก tier list วิเคราะห์กันด้วยนะครับว่า ท่านต้องการเล่นตัวไหนนะประมาณนั้นก่อนจะไปดูนะ tier list นะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV มิชชั่นทุกวันของใครสุร Genshin Impact นะ แล้วก็ ฝากด้วยสลับเซเว่นไนท์รับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางแพ็คแดงรับหมดทุกแพ็คนะยิ่งเติมยิ่งถูกแน่นอนนะ แล้วก็ Bleach Resonance รอนะฮะ ทาง โอท็อปอัพนะรับเติมแน่นอนนะรอ ราคามันมาเนาะประมาณนี้แล้วก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะสอบถามเกมอะไรก็ติดต่อเพจได้เลยนะจะมีแอดมินคอยรายการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Bleach เปิดให้โหลดแล้วมาโหลดเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะบล็อกโปรแกรมจำลองหรือเปล่าตอนนี้ PC ก็ยังไม่ให้โหลดนะครับผม ก็ต้องรอต่อไปนะผมก็ รอ มูมูแล้วกันนะ LD Player ก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็มาดู tier list กันก่อนเลยแล้วกันนะผม เนี่ยแคปไปดูเลยครับผม ไอ้สองตัวบนนี่คือ ไอ้หมวกเขียวนี่มันจำชื่อไม่ได้นะไอ้นี่มันเก่งหลายเวอร์ชั่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่เก่งมากแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอิจิโกะร่างบังไคไหม ผมก็จำไม่ได้นะจะเป็นร่างดาบดำ โทจิโร่นะฮะต้องมาแล้วอันนี้ชื่ออะไรนะ ตัว S ตัวที่สองนะฮะ ตัว S นี่คือ แปลกใจมาก S เพื่อนกับไอหัวโล้นนี่คือ มาว่ะ แต่ไม่รู้จะมันเท่ากับ Bleach ฟาร์มน้ำหอมสมัยก่อนที่เราเล่นกันหรือเปล่านะ แต่นี้เป็น Bleach ใหม่เลยนะครับ ระบบมันจะยังไงก็ต้องไปรอดูพรุ่งนี้นะครับผมก็ ขอให้โชคดีอ่ะได้ S กับ SS นะครับผม S ก็น่าจะเอื้อมถึงนะสำหรับสายฟรีอย่างเรา ส่วน A นี่ผมว่าต้องได้ตัวซ้ำเยอะๆแล้วก็ต้องเล่นให้เข้ามือนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีตัว SR นะฮะเห็นไหม SR ลูเคียนี่ได้ใช้แน่ๆ A กับ B อ่ะสายฟรีได้ใช้แน่แล้วก็ซ้ำเยอะๆแน่นอนนะฮะ ก็ต้องรอดูว่า จะประมาณไหนเนี่ยแต่ว่า ก็เอาใจช่วยสายฟรีก่อนแล้วกัน ถ้าระบบมันดีมันก็ค่อยเติม35บาทหรือ40บาทก็ได้เนาะ แพ็คก็ไม่น่าจะแพง ก็ใครเติมกับโอท็อปอัพก็ รอแล้วก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมเปิดจริงก็รอเติมกับ OverTopup รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะเพราะว่า ยิ่งเติมยิ่งถูกเนาะก็มาโหลดนะให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งภาษาได้นะครับกดทางขวามือนี้ตรงฟันเฟืองนะผม นี่ตรงนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผม ไม่รู้มีผลข้างในเกมไหม ก็น่าจะมีผลอยู่เนาะเพราะไม่เขียนว่ากำลังปิดปรับปรุงนะก็จะมีภาษาไทยภาพสวย ก็น่าจะเล่นง่ายนะครับก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันแหละตอนนี้ ผมก็ ขอให้ผมโชคดีอ่ะถ้าดีผมก็เล่นยาวยับยับเลยนะ ก็ลองมาดูนะก็ tier list ก็พร้อมแล้วนะฮะ ก็พิจารณาเอานะ ดีที่สุดก็ SS อ่ะตอนนี้นะครับ แล้วก็ดีลองมาก็ S A ต้องซ้ำนะให้ได้นะ B ต้องซ้ำ อย่างน้อยมีตัว SR ให้เล่น รอบประมาณนี้ลิขสิทธิ์แท้ภาพสวย ระบบจะเป็นยังไงนะ เอื้ออำนวยให้กับสายเติมไหมแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆ เอา tier list ไปใช้กันนะฮะเบื้องต้น เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก็จะเอามาฝากอีกนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะรอเติมเกม Bleach กับร้าน OverTopup ของเราได้เลยนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง OverTopup เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม